Can't find a reason why we couldn't get any closer.
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ อยู่กับผม XZEEN TV นะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ จะมาเขาเรียกว่าไงอะแนะนำเกี่ยวกันกับการตั้งค่าเมาส์นั่นเองนะครับผม เป็นการตั้งค่า Registry นั่นเองครับผมให้เรา fix scale เมาส์ได้เราต้องทำอะไรบ้างนะผม เพราะว่ามันจะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นแล้วก็เมาส์ตามมือมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ดูคลิปผมแล้วก็จะรู้เองนะครับผมนะผมจะเปรียบเทียบการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็ การตั้งค่าที่ตัว Registry ที่เราจะต้องปรับโดยที่มันไม่ได้ตั้งค่าให้แต่แรกนะครับผมนะ ว่าเราต้องปรับอะไรบ้างเมาส์ถึงจะไวตามมือนะครับผมนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะครับผมมีที่ดีมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำเนาะส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเฉยๆนะครับว่าการตั้งค่า Registry ที่เหมาะสม ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ จะต่อนิดเดียวนะครับผมกับการตั้งค่าลด delay ต่างๆ แล้วก็ mouse sensitivity นิดหน่อยนะครับผมนะที่เราควรปรับนะครับผมไม่ให้มันเป็นค่าเดิมนะครับผมนะแต่ส่วนสเกลอะไรนะมันจะปรับตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมโอเค ไปกันเลยทุกคนไป มาโอ้โหสะใจจริงๆปืนนี้ก็ได้เนี่ย โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูตรงนี้นะฮะอย่างแรกเลยผมโปรแกรมที่ผมเคยให้โหลดไปเนี่ยมันคือจริงๆแล้วมันเป็นโปรแกรม Mark C นะผมค่อนข้างจะน่าจะมันน่าจะชื่อ Mark C นะผมนะที่ผมเอาไฟล์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูครับผมที่ทุกคนได้ไปนะผมจะบอกว่ามันจะปรับอย่างนี้นะผมเข้าไปที่ Windows Fix เนี่ยผม มันต่างกันยังไงใช่ไหมครับผมผมจะให้ดูทีละอันนะผมอันนี้เป็น 100% นะผมคือ scale display ของเราที่ 100% นะครับผมแต่ผมเป็น 125 ผมเลือกใช้ 125 นะครับผมนะ ผมจะให้ดูว่ายังไงนะผม อันนี้คือตัว 100% นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูครับผมผมจะคลิกขวาแล้วเปิดข้างในให้ดูนะครับผมคือ Notepad นั่นเอง อันนี้คือสเกลตรงไหนรู้ไหมผมจะให้ดูนะครับผม ผมจะเข้า Registry ดูนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยายหน้าจอก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เมาส์ให้ดูนะครับผมว่ามันสำคัญยังไงและมันมีผลต่อการขยับมือแค่ไหนนะครับผมนะ ผมจะให้ดูค่าตรงนี้นะผมนี่อันนี้คือค่าขึ้นลงซ้ายขวาทุกอย่าง ของในสเกลนะครับผมนะ ที่มันเปลี่ยนให้เราโดยที่เราคลิกโปรแกรมนี้นั่นเองอย่างที่ผมบอกไปว่าใช้ยังไงเนาะนี่อันนี้คือค่าต่างๆที่อยู่ในนั้นนะครับผม นี่เห็นไหม คือค่าความเร็วค่าขึ้นลงที่อยู่ในสเกลนะครับผมนะ ที่ผมเคยบอกไปว่าใครใช้ 100% สเกลก็เลือกตัวนี้ใครใช้ 125% เหมือนผมก็เลือกตัวนี้นะผมใครใช้ 150 ก็เลือกตัวนี้นะครับผม แค่นั้นเองครับผมสำหรับ Windows 10 Windows 7 Windows 8 Windows XP ด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นแตกต่างกันเนี่ยผมอันนี้คือ 100% นะครับผมนี่เห็นไหม item size 100% เนี่ยผมจะเข้าตัวนี้ให้ดูครับผมว่ามันเปลี่ยนจริงๆนะครับผม นี่ ดูค่าข้างในนะครับผมไม่เหมือนกันเลยนะฮะ นี่ไม่เหมือนกันเลยนี่00นี่ CO นี่ CC เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจค่าตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าอันไหนที่ใช้แล้วผมรู้สึกดีผมก็เลือกใช้อันนั้นด้วยแล้วกันนะครับผม มีค่าตรงนี้ที่จะคล้ายๆกันอยู่นะผมแต่ค่าตรงเนี้ยไม่เหมือนกันเลยนะครับผมคือการ fix scale เมาส์นั่นเองเห็นไหม ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมสักอันนึงนะครับผมนะเดี๋ยวขอเข้าอีกอันนึงให้ดูก่อนแล้วกันอัน150อ่ะนี่ก็ไม่เหมือนกันเลยครับผมเห็นไหมค่าต่างๆมันเปลี่ยนไปแล้วผมคือค่าตรงนี้นั่นเองนะที่ผมให้ดูนี่คือตรงนี้นี่ เราก็เลือกใช้ตาม scale display ที่เราใช้ด้วยแล้วกันนะผมเพราะว่ามันจะมีผลต่อการหันซ้ายหันขวาแล้วก็เมาส์ตามมือนะผมแล้วมันจะมีปรับที่เมาส์ตามมืออีกนั่นเองคือ ตรงนี้นะผม ตอนแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงนี้จะอยู่ที่6หรือตรงนี้อยู่ที่10อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมอ่ะมันจะมี3ตัวนี้หลักๆนะครับผมที่เราต้องปรับ เพื่อที่จะให้เมาส์ตามมือมากขึ้นนะครับผมโดยที่ไม่ได้มาจาก Windows นะฮะผมแนะนำให้ทุกคนปรับตรงนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยครับผมว่าทำยังไงผมขอออกตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมจะทิ้งไฟล์ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้เหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ ใช้เมาส์ตัวนี้ด้วยแล้วกันผมคือ Mark C นั่นเองนะอ่ะก็คือที่ผมส่งไฟล์ให้ไปแล้วไปโหลดแล้วก็ไปใช้กันนะครับผมสำหรับ Windows ด้วยแล้วกันนะผมนะอ่ะ ที่เปลี่ยนไปเนี่ยพอเราแบบเมื่อกี้หรือเรารันแล้วเนี่ยตัวนี้จะไม่เปลี่ยนให้นะครับผม ตัวข้างบนเนี่ย นี่ครับผม มันจะเปลี่ยนแค่ตัวข้างล่างนะครับผมนะ อ่ะซึ่งเราต้องมา fix ตรงข้างบนอีกทีนะผมตรงนี้อาจจะเป็น6ตรงนี้เป็น10ตรงนี้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะผมแต่วิธีปรับที่ดีที่สุดก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะผมเดี๋ยวผมจะ run ให้ดูครับสมมุติเพื่อนๆได้โหลดมาแล้ว อ่ะโหลดตัวนี้มาแล้วแล้วจะทำการใช้มันนะครับผมเพื่อนๆก็ดูสเกลนะครับผมว่าตัวเองใช้อะไรเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะอ่ะของผมใช้125ใช่ไหม ผมก็ไปหา125ผมคือตัวนี้นะผมใครใช้100ก็มาเลือกตัวนี้ใครใช้110ก็มาเลือกตัวนี้แค่นั้นเองครับผมอ่ะผมก็คลิกไปแล้วผมก็เลือก ไปที่ run เห็นไหมผมปุ๊บ ปุ๊บผมใช้125ปุ๊บมัน run ให้เรียบร้อยครับผมพอผมใช้แล้ว ตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะครับผม อ่ะข้างในเปลี่ยนเป็นแบบนั้นนะฮะแล้วก็ ผมจะมาบอกตรงนี้นะฮะคือตรงเนี้ย ผมจำไม่ได้ว่าค่าเดิมอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะหาเจอไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอหาดูก่อนนะผมว่าผมเก็บไว้อยู่นะฮะ ผมว่าผมเก็บไว้อยู่ทุกคนนะ แป๊บนึงครับผมขอเวลาสักครู่นะผมนะ อันนี้ลิกิคีย์บอร์ดนะฮะนี่ ค่าเดิมมันจะอยู่ที่เท่านี้นะผม คืออันนี้จะเป็น1นะครับผม mouse speed อันนี้ mouse shoot 1นะครับผม จะเป็น6นะฮะแล้วก็ mouse shoot 1จะเป็น10อ่ะซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยน3ตัวนี้ด้วยกันผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า คนที่เล่น Free Fire เนี่ย คนที่เล่น Free Fire ส่วนใหญ่ที่รู้เรื่องนี้เขาจะปรับตรงนี้เป็นสูตรกันหมดเลยนะครับผมอ่ะ ถ้าใคร อยากปรับก็ ผมแนะนำว่าให้กด ปุ่ม Windows นะครับผม แล้วก็กด Print นะครับผมคือถ่ายรูปแคปหน้าจอของเราไว้นั่นเองนะ ตรงนี้แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมคือเปลี่ยนเป็น0 3ตัวเลยนะผมนะอ่ะนี่อย่างค่าเดิมผมตอนแรกเนี่ยจะเป็น160นะครับผม160ให้เปลี่ยนเป็น0เลยนะผมนะผมแนะนำให้เพื่อนเปลี่ยนตรงนี้เป็น0ด้วยนะครับผมนะเพื่อที่เมาส์จะเสถียรมากขึ้นแล้วก็ตามมือเรามากขึ้นนะครับผมนะ ไม่เชื่อไปดูตรงไหนก็ได้ผมส่วนใหญ่เขาปรับกันนี้ในการเล่น Free Fire นะผมเพื่อให้เมาส์เสถียรและตามมือเป็นการตั้งค่าที่ดีที่สุดด้วยแล้วกันนะผมโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำอีกนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย มาโชว์หน้าจอเฟี้ยวๆไปฮะ XZEEN
目覚めやがて歩き出すまで。